สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot ค่ะ อ่านไพ่กับมาดามแมวค่ะ วันนี้มีกล่องไพ่แค่กล่องเดียวนะคะ ก็มาเล่น Random กันค่ะ ไม่มีกล่องไพ่ให้เลือกเหมือน Pickacard นะคะ การเล่น Random ก็คือการที่มาดามนะคะสับไพ่แล้วก็อ่านหน้าไพ่ตามพลังงานที่มาดามจับได้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาหรือบังเอิญเข้ามาฟังในคลิปนี้ เรื่องราวที่มาดามอ่านต่อไปนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณในอดีตที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ หรือว่ากำลังเกิดอยู่ตอนนี้ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่รอเกิดในอนาคตนะคะวันนี้มาดามใช้ไพ่ที่ค่อนข้างสวยนะคะ เป็นไพ่ที่มาดามสั่งจากต่างประเทศนะคะ ชื่อ The Victorian Romantic Tarot นะคะ ซื้อจากร้าน Baba Store ออนไลน์นะคะ ตอนนี้น่าจะ pre-order แล้วก็หมดแล้วนะคะ รู้สึกจะขายหมดแล้ว โซเอาไปสักหลายเดือนแล้วค่ะ มาดามก็สั่งตั้งแต่กลางปีที่แล้วมั้ง แล้วก็เนี่ยค่ะเพิ่งได้มาสักเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมานี้เองนะคะ พอดีมาดามไม่ค่อยว่างก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับไพ่ เดี๋ยวถ้าเกิดมาดามได้ไพ่สวยๆงามๆอย่างเงี้ยมา มาดามจะเอามาเล่น Random เพราะว่าจะได้โชว์หน้าไพ่ให้ทุกคนเห็นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มาดามขออนุญาตสับไพ่นะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่มาดูกองนี้นะคะ มาดู Random ในวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะ ก็มาดูกันว่าวันนี้มาดามจะได้เรื่องอะไรนะคะ ประมาณนี้ละกัน โอเคค่ะ การอ่าน Random จะเริ่มแล้วนะคะเขาคนนี้กำลังหงุดหงิดอะไรบางอย่าง หงุดหงิด ที่คุณมึนตึงใส่เขา พลังงาน Random วันนี้นะคะสำหรับเรื่องราวของคนบางคนหรือคุณและเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันหรือว่าคุยกันน้อยลงนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีความรู้สึกในใจลึกๆถึงความกังวลเกี่ยวกับตัวเขาอยู่ในตอนนี้นะ ตัวเขาเองตอนนี้มีความรู้สึกหงุดหงิด ใช้คำว่าหงุดหงิดละกัน มีความรู้สึกแบบเขาเองก็อยากจะไปต่อ อยากจะคุยกับคุณ ใช้คำว่าอยากจะคุยกับคุณละกัน แต่เหมือนกับว่าตอนนี้คุณไม่พร้อมที่จะคุยกับเขา แล้วเขาก็รู้สึกอารมณ์เสียหงุดหงิดใจ เขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาอะค่ะ คุยกันดี เป็นคนที่คุยกันดี แล้วเป็นคนที่คุยกันเข้าขากัน เป็นคู่กัน แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วเขารู้สึกว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเลยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา มันจะมีเรื่องราวให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วคุณก็เลือกที่จะเงียบ ขึงขังใส่เขาแล้วไม่ต่อล้อต่อเถียงค่ะ คุณใช้วิธีเงียบปิดกั้นสะกดอารมณ์ตัวเองไว้นะคะ ควบคุมจิตใจตัวเองไว้ พยายามไม่ทำให้เขารู้ว่าตัวเองคิดอย่างไร นั่นเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึก ไม่โอเคค่ะ เขารู้สึกเขาอยากรู้ใจคุณมากกว่านี้ เขาอยากให้คุณใส่ใจเขามากกว่านี้ แต่ตอนนี้คุณใช้พลังงานของความเงียบ นะ มันเหมือนกับสงครามจิตใจนะคะ เขารู้สึก ไม่ไหวอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ไหว ตัวเขายังอยากจะคืนดีหรืออยากจะง้อนะ หรือว่าอยากจะคุยกับคุณแต่รู้สึกว่าคุณหันหลังให้กับเขาเสมอ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเลือกคำพูดหรือว่าเลือกบทสนทนาที่จะถูกต้องหรือถูกใจตัวคุณได้เลยในตอนนี้นะคะ บางทีเขาก็พยายามอยู่กับตัวเองบ้างช่วงนี้ เพราะเขารู้สึกว่า เขา เวลาเขาจะคุยกับคุณนะคะ มันไม่ได้มีความรู้สึกสนุกสนาน เหมือนเมื่อก่อน เหมือนกับว่าเวลาเขาคุยกับคุณหรือคุยเรื่องกับเรื่องไหนก็ตามกับคุณ มันจะมีความรู้สึกแบบน่าอึดอัดใจ หรือคุณอาจจะรู้สึกหรือทำสีหน้าที่แบบเราไม่อยากคุยกับเธอตอนนี้ หรือว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาทำร้ายคุณลับหลังก่อนหน้านี้ หรือว่าเคยทำร้ายคุณมาก่อน แล้วคุณรู้สึกไม่อยากจะเปิดโอกาสหรือว่าเปิดใจกับเขาอีกแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เขาอยู่ตัวคนเดียวก่อนดีกว่า มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าถ้าพูดเราจะทะเลาะกัน เขาก็เลยไม่อยากพูด แต่ตัวเขาเองก็อยากจะเข้าหาคุณนะ เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต2เหรียญนะคะ เขายังต้องการคุณอยู่ในชีวิต เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ก่อนหน้านี้คุณเป็นคนน่ารัก แล้วก็คุณดูแลเขาดี คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณสามารถเป็นครอบครัวเดียวกับเขาได้ ก่อนหน้านี้มีการคุยกันที่สนุกสนานมากนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเกิดการทะเลาะกันแล้วก็ ชีวิตดิ่งทั้งคู่นะคะ เขารู้สึกเศร้าใจ รู้สึกไม่สบายใจ เหมือนคุณตัดสินเขา หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณกำลังตัดสินเขาว่าเขากำลังนอกใจคุณ เขามีมือที่สาม หรือเขาไปพูดคุยกับคนอื่น ก็เลยทำให้คุณรู้สึกโกรธนะคะ ตัวเขาเองรู้สึกเสียใจเหมือนกันที่คุณตัดสินใจเขาไปในลักษณะนั้น เขาเองก็อยากขอโอกาสนะคะ อยากพูดแก้ตัวนะคะ ในเรื่องราวที่คุณคิด อยู่ตอนนี้ แต่เหมือนกับคุณปักใจเชื่อแล้วนะคะว่า เขาน่าจะมีคนใหม่ หรือว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่ามีโลกใหม่ๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่สามารถอธิบายอะไรให้คุณได้ในตอนนี้ คุณก็นิ่งเนาะคุณมาดามคิดว่าคุณน่ะไม่ได้ต้องการคำอธิบายจากเขา มาดามคิดว่าคุณอาจจะเลือกวิธีนิ่งเงียบเป็นคำตอบ ไม่อยากจะถามไม่อยากจะ รับรู้สถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น คุณอาจจะปิดมือถือ คุณอาจจะไม่เปิดแชทไม่ทักหาเขาแล้ว หรือว่าอาจจะบล็อกกันไป แต่มาดามคิดว่าไม่ถึงกับบล็อก แค่ขาดการติดต่อ ไม่อัปเดตเรื่องราวของเขา คุณอาจจะ แทบไม่ได้ดูโซเชียลมีเดียของเขา คุณอาจจะ เหมือนอะไรเดีย ซ่อนโปรไฟล์ของเขาหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่ต้องรับรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไง และถามว่าเขารู้ไหม เขารู้สึกนะคะ เขารู้สึกว่าคุณห่างหายจากเขาไปทั้งในโลกแห่งความเป็นจริง และในโลกโซเชียลมีเดีย ก่อนหน้านี้คุณสองคนอาจจะคุยกันดีในโซเชียลมีเดียนะ อาจจะมีการทักหาหรือว่ามีการแบบ response ต่อการโพสต์ในแต่ละเรื่องของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะ มันมีการแบบโต้ตอบกันทางโซเชียลมีเดีย แต่ตอนนี้คือนิ่งไปแล้ว คุณนั้นนิ่งไปแล้ว เขารับรู้ได้แล้ว เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังออกห่างจากตัวเขานะคะ เขาอยากจะพูดอยากอธิบายนะคะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณ เข้าใจนั้นความจริงแล้วมันเป็นอย่างไร อยากจะบอกข้อเท็จจริงทั้งหมดไป แต่ตอนนี้คุณเลือกที่จะเงียบ แล้วก็อยู่กับตัวเอง แล้วก็ไปนั่งคิดทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ว่าคุณจะเอาอย่างไรดีนะคะ คุณอยู่ในโหมดปลีกวิเวกอยู่ตอนนี้นะคะ คุณไม่พร้อมที่จะคุย และเขาก็รู้ด้วยนะคะ ว่าเขาคุยอะไรกับคุณตอนนี้ไม่ได้นะคะ ในหัวเขามีความคิดอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมานะคะ เขารู้สึก เขามีความคิดหลาย ๆ เรื่องในโดยเฉพาะเรื่องของคุณ คุณเป็นเรื่องราวที่เขาคิดมาก คิดไม่ตก คิดบ่อยมาก แต่ส่วนใหญ่ที่เขาคิดมักจะไม่ใช่ความคิดแบบ ฟุ้งซ่าน หรือว่าเป็นความคิดที่แบบคิดมากหรือว่าเครียดนะคะ เป็นความคิดในลักษณะที่แบบสับสนว้าวุ่นใจมากกว่า เหมือนเขามีความคิดที่อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะพูด อยากอธิบาย อยากเข้ามาคุย แต่เขาไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน เพราะในหัวตอนนี้เขามีข้อมูล มีแนวทาง มีวิธีการอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะ แต่เขาไม่รู้จะเลือก วิธีไหนดีอะค่ะเขาอยากให้ความสัมพันธ์มัน smooth หรือดีขึ้นกว่านี้ ตัวคุณเองรู้สึกว่าตัวคุณเองเคยรับบทหนักในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะแล้ว คุณรู้สึกว่าประสบการณ์สอนตัวคุณมามากแล้ว ก่อนหน้านี้มาดามไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรกับคุณนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าผ่านความยากลำบากมา ตัวคุณเหมือนผ่านความยากลำบากแล้วรู้สึกเหนื่อยมามากแล้วกับความสัมพันธ์นี้ ต่อให้เขาคิดหาวิธีทางไหนก็ตามที่จะเข้าหาคุณ มาดามก็คิดว่าคุณเองก็รู้สึกว่า มันแบกรับต่อไปไม่ไหวหรือเปล่านะคะ แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่ถึงขนาดปล่อยมือหรือว่าเอา ภาระที่อยู่บนหลังเนี่ยออกไปนะคะ คุณก็ยังแบกอยู่ แต่เพียงแต่ว่า ยังไม่อยากเปิดใจตอนนี้นะ เขาค่อนข้างมีความรู้สึกใจร้อนขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้หรือความนิ่งเงียบนี้มันจะหายไปได้ด้วยดี หรือ มันอาจจะคลี่คลายไปเร็วกว่านี้ แต่เหมือนกับว่าเขาเริ่มคิดแล้วแหละว่าเขาคิดผิดนะคะ มันเหมือนกับว่าบาดแผลในใจระหว่างคุณกับเขามันเป็นแผลที่ค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วมันไม่หายอะค่ะ ตอนนี้คุณก็รู้สึกกับ ตัวเองเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันยากที่จะมีการประสานความสัมพันธ์กันได้เหมือนก่อนนะคะ มันยากที่จะเข้ามาคุยกัน เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณกับเขาจะพยายามคุยอะไรกัน มันเหมือนจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันสม่ำเสมอ ต่อให้เขาถามคุณแค่ว่าตอนนี้วันนี้ช่วงนี้งานคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาก็กังวลใจว่าคุณจะตอบในลักษณะที่ทะเลาะกัน อารมณ์ประมาณแบบคุณอาจจะตอบไปว่าทำไมอยากรู้เหรอ ปกติไม่อยากรู้เรื่องของฉันไม่ใช่หรอ อะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีความแอบประชดหรือว่ามีความรู้สึกอยากจะเหวี่ยงอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นความรู้สึกมาดามเข้าใจนะ เหมือนกับว่าเราเคยเจออะไรที่มันหนักๆสาหัสสากรรจ์มาก่อน แล้วอยู่ๆเขาจะทำเนียนเข้ามาตีเนียนแล้วแบบอยากให้เราให้อภัยเลยอะไรเงี้ย มันอาจจะยาก มันอาจจะรู้สึกแบบมันยังไม่ใช่เวลานั้น มันยังไม่พร้อมที่จะ เรายังไม่พร้อมที่จะให้อภัยเขา หรือเรายังไม่ได้พร้อมที่จะ คืนดีกันในตอนนั้น แต่เขาก็รู้สึกนะคะ เขารู้สึกอยากจะให้คุณกับเขาเนี่ยค่ะ มีความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงกว่านี้ มันมีการพูดจาอะไรกันที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ เป็นเรื่องที่ toxic หรือว่าเป็นเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มาดามคิดว่าเขากำลังรอช่วงเวลาที่คุณจะอ่อนโยนลงกว่านี้สบายใจขึ้นกว่านี้ แล้วก็มีอารมณ์ที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังรอดูสัญญาณอยู่เหมือนกันนะ เขากำลังรอดูสัญญาณว่าเมื่อไหร่นั้นที่คุณจะอารมณ์ดีกว่านี้ แต่ระหว่างที่เขารอดูสัญญาณอยู่นั้น เขาก็รู้สึกว่าคุณก็พัฒนาตัวเองขึ้น โดยเฉพาะการพูดคุยหรือพัฒนาตัวเองด้านการเข้าหา สังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ หรือว่าคนรอบตัวนะคะ เหมือนคุณเริ่มพูดคุยหรือเปิดใจพูดคุยกับเพื่อนๆรอบตัวคุณบ้าง เขาอาจจะสังเกตจากในสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้ ถ้าเขายังส่องโซเชียลมีเดียของคุณ เขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีการ response หรือมีการพูดคุยกับ คนหลายๆคนมากขึ้น คุณดูอารมณ์ดีมากขึ้น แต่ถามว่ามันดีไหม เขาก็รู้สึกว่าคุณอารมณ์ดีขึ้น แต่มันเหมือนกับว่าเขาแอบคิดเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์ขึ้นแล้วเริ่มมีคนเข้าหาคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณกับเขาเคยคบหากันหรือเป็นแฟนกัน แล้วตอนนี้เลิกหรือว่า อยู่ในช่วง separation กันนะคะ เขามองว่าตัวคุณนะคะ เปิดเผยกับสาธารณชนในฐานะที่ตอนนี้ตัวคุณโสดแล้ว ตัวคุณไร้คู่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะมีคนใหม่ๆแล้ว คุณเริ่มเปิดใจให้กับคนอื่นๆแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่ามันช้าไปไหมนะคะ การที่เขารอจนถึงขนาดนี้มันช้าไปไหมนะคะ ตัวเขาเองปล่อยให้เวลามันเนิ่นนาน เพราะเขามัวแต่ รอสัญญาณ แล้วก็รอที่จะเลือกนะคะ เส้นทางหรือเลือกวิธีการที่จะพูดหรือขับกลับเข้ามาหาคุณได้นะคะ ตัวคุณเองถามว่าตัวคุณเองเปิดรับคนใหม่ๆเลยขนาดนั้นไหม มันเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดขนาดนั้น เพียงแต่ว่าคุณเองก็เริ่มที่จะหายโกรธเขามากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น คุณค่อนข้างที่จะเก่งด้านการเก็บงำอารมณ์ไว้ ก่อนหน้านี้เวลาคุณโกรธ คุณจะแสดงออกชัดเจนว่าคุณโกรธ ก่อนหน้านี้เวลาคุณเสียใจ คุณจะชัดเจนมากว่าคุณเสียใจ คุณอาจจะโพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องของการดราม่านะคะ การโพสต์ การแชร์นะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกคุณ ถ้าคุณเสียใจคุณอาจจะแชร์เพลงเศร้า ถ้าคุณรู้สึกโกรธ คุณอาจจะแชร์ภาพการ์ตูนอะไรที่เป็นการแบบแสดงว่าคุณกำลังโกรธ ใช้สติกเกอร์ที่โกรธ แต่ตอนนี้คุณรู้จักเก็บงำอารมณ์ไว้นะคะ และเปิดเผยด้านที่ดีๆ ด้านสบายใจให้คนอื่นเห็น แต่ในด้านที่มันเป็นด้าน dark ๆอะค่ะ คุณเก็บงำไว้ เขาอาจจะมองคุณไม่ออกในช่วงนี้ และเขาก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าตอนนี้มันใช่เวลาที่เขาสามารถกลับเข้าไปคุยกับคุณได้หรือยังนะคะ เขาเองยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ว่าตอนนี้คุณให้อภัยเขาแล้วหรือยังนะคะ ตัวเขารอนะคะ ตัวเขารอเวลาที่ใช่อยู่นะคะ ถามว่าตอนนี้คุณยังลืมเขาไหมมาดามคิดว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่นะคะ Two of Cups ออกมานะคะ แต่ว่าความรู้สึกนี้คุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยให้กับเขานะคะ มันมีพลังงานของการเก็บความรู้สึกไว้8ดาบนะคะ คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกให้เขารู้ว่าคุณเองก็ยังรู้สึกกับเขาอยู่ คุณอาจจะดูนิ่งๆ คุณอาจจะดู friendly กับคนอื่นแล้วนะคะ ตัวเขาเองก็ได้แต่รอนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าเวลาเขาเห็นคุณ friendly กับคนอื่นเขารู้สึกไง เขาก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ แล้วเขาก็รู้สึกอยากครอบครองคุณคนเดียว เขาไม่ได้อยากให้คนอื่นมาครอบครองคุณนะคะ เขากังวลใจ เขาแอบกังวลใจในเรื่องของคุณ เขาแอบกังวลใจในสิ่งที่คุณแสดงนะคะ เขากลัวว่าตอนนี้คุณลืมเขาไปแล้วไหมนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าตอนนี้คุณไม่ได้คิดถึงเขาแล้วนะคะ มันมีความรู้สึกของความหวาดกลัวนะคะ แล้วก็วิตกกังวลไปเองนะคะ มันมีความรู้สึกของความไม่สบายใจ ตอนกลางคืนคุณกับเขาอาจจะมีอาการแบบนอนไม่หลับ และบางทีก็ฝันถึงเรื่องของกันและกัน มันเหมือนกับว่าคุณมีสื่อมีเซนส์ที่มันเชื่อมต่อกันได้ทางความฝันนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของความกังวลใจมากกว่านะคะ ตัวเขาเองอาจจะอยากแสดง เขาอาจจะตีเนียนเข้ามาหาคุณนะคะ ในลักษณะของเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ มีการนัดกันในกลุ่มเพื่อนฝูง หรือว่าถ้าคุณกับเขามีเพื่อนร่วมกันเขาจะนัดกันเข้ามาทางเพื่อนนะคะ มีการ พบหา นัดพบนัดเจอนะคะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับการนัดพบนัดเจอของเขานะคะ คุณจะรู้สึกประมาณว่าคุณ ดู ไม่ชอบ มาดามรู้สึกว่าคุณไม่ชอบการพบเจอกันผ่านกลุ่มเพื่อนนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นการส่วนตัว แล้วมันรู้สึกปั้นหน้าคุยกันลำบากนะคะ มันมีคนมองหรือคนสังเกตการรอบๆตัวต่อให้เป็นเพื่อนของคุณหรือเพื่อนของเขาเองก็ตามนะคะ คุณอาจจะรู้สึกลำบากใจหรืออึดอัดใจเล็กน้อย แต่ว่าคุณก็ไปนะคะ ไปตาม มาดามใช้คำว่า คุณก็ไปตามบทบาทนะคะ ที่คุณควรจะแสดงนะคะ อย่างเช่นถ้าคนอื่นหรือคนที่ไม่ได้รับรู้ความสัมพันธ์ของคุณ ก็อาจจะมองว่าคุณกับเขานะคะ เป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นเวลานัดเลี้ยงรุ่นนัดเจอกันนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะ ไปนัดเจอกันนะคะ นานๆเจอกันที 2 ปีเจอกัน 1 ปีเจอกัน 3 เดือนเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับความสนิทของกลุ่มเพื่อนคุณนะคะ คุณก็จะแสดงไปตามบทบาทนะคะ ว่าเราเป็นเพื่อนกันเรายังคุยกันอยู่ แต่คุณแอบรู้สึกอึดอัดใจนิดนึงนะคะ ตอนอยู่ในภาวะแบบนั้น เขาจะพยายามทำตัวแบบ แฮปปี้ทำตัวมีความสุขทำตัวอะไรก็ตามอะค่ะที่ทำให้ คุณรู้สึกว่าเขาเองไม่ยึดติดหรือว่าไม่ได้สนใจอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เขาอยากทำให้ความรู้สึกของตัวเขาและตัวคุณมันดูสบายใจกันมากขึ้นนะคะ ถามว่าพอคุณเห็นแบบนั้นนะคะ คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาลืมคุณแล้ว เขาจบแล้ว เขาไม่ได้อยากที่จะกลับมาคุยกันกับคุณอีกนะคะ เหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่แล้ว คุณรู้สึกว่าเขาไปแล้วนี่นะ มันเป็นการแสดงนะคะ มันเป็นการแสดงและตัวเขาแสดงเก่งนะคะ เดี๋ยวพิวขึ้นคู่กันนะคะ คุณเองก็แสดงไปตามบทบาทคุณนะคะนะ แต่ว่าในใจลึกๆนะคะ มาดามคิดว่าทั้งคู่นะโหยหากันและกันมีไพ่เดวิลขึ้นคู่กันนะคะ ถึงเขาจะแสดงตัวตนว่าเขามีชีวิตที่เป็นอิสระแล้ว เขาเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่ความจริงแล้วลึกๆในใจเขา เขาก็ยัง ต้องการคุณอยู่ดีค่ะ หรือว่าคุณอาจจะแสดงให้เขาเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าตัวคุณเองก็ลืมนะคะ ลืมเรื่องราวต่างๆ แล้วคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณพร้อมจะใช้ชีวิตใหม่แล้ว แต่ความจริงแล้วตัวคุณนะคะ ลึกๆของคุณ คุณก็ยังโหยหาเขาอยู่ ถามว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสกลับมาคุยกันไหมนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะพยายามนะคะ เขาจะพยายามเข้าหาคุณในลักษณะของคนที่ หันหน้าเข้าหากันคุยกัน อาจจะคุยกันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็กลายเป็นเรื่องทั่วไปนะคะ หลังจากนั้นการคุยกันมันจะเริ่ม ธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ตอนแรกอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดนิดนึง แต่เขาพยายามนะ เขาจะพยายามเหมือนกันนะคะ ฝั่งคุณน่าจะยังปิดใจอยู่บ้างในช่วงแรกๆนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะสองดาบขึ้นมา แต่ว่า สองดาบเนี่ยมันก็เป็นการปิดใจแค่ชั่วคราวนะคะ สักพักคุณจะเริ่มเปิดใจนะคะ เขาไม่ถอยอะค่ะคนนี้เขาไม่ถอยจริงๆนะคะ ถึงคุณจะไม่เปิดใจให้เขาในตอนแรกนะคะ เขาก็จะพยายามจนกว่าจะเอาชนะใจคุณได้นะคะ เขารู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พร้อม เขารู้ว่าต้องให้เวลาคุณสักพักเพื่อให้คุณ ให้อภัยเขานะคะ เขารู้ว่าสักวันหนึ่งอะค่ะจะถึงเวลาที่คุณให้อภัยเขาได้ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่โตแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วคุณก็ พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะ ไพ่ใบจบเป็น The Lovers นะคะ คุณสองคนมีโอกาสนะคะ สูงมากที่จะกลับมาเป็นคู่รักกันนะคะ หลังจากที่ใช้เวลาสักพัก Hierophant มาดามใช้คำว่าใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะคะ อาจจะเป็นหลักปี จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขา แล้วก็ลืมเรื่องราวที่เคยทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจเขาก่อนหน้านี้ แต่ว่าตัวไพ่ไม่ได้บอกนะคะว่ามันเป็นเรื่องอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นมาดามก็เลยเดาว่านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กลับมาแล้วนะคะ พอดีลูกกวนนิดนึง ทะเลาะกันเด็กๆนะคะ สรุปนะคะไพ่ใบสรุปคือ The Lovers นะคะ คุณสองคนยังมีความรักความรู้สึกให้กันและกัน แต่คุณต้องใช้เวลานะคะ จนกว่าคุณจะเปิดใจให้กับเขานะคะ ถามว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ไหมนะคะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สักพักหนึ่งคุณจะรู้สึก คุณจะเห็นนะคะ เห็นความตั้งใจจริงของเขาอะค่ะ พอคุณเห็นความตั้งใจจริงของเขา แล้วคุณรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่มั่นคงและเชื่อถือได้นะคะ ในเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตคุณจะให้อภัย แล้วก็ ปล่อยให้ ความรักความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปต่อนะคะ ตามธรรมชาติของมันนะคะ โดยที่คุณจะไม่พยายามที่จะเข้าไปปิดกั้นหรือว่าพยายามที่จะปิดซ่อนอารมณ์ของตัวเองไว้นะคะ ประมาณนี้สำหรับ Random ในวันนี้นะคะ มาดามก็หวังว่าพลังงานตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่เงียบหรือไม่ได้คุยกัน หรือว่ามีความเข้าใจผิดกัน หรือคุณรู้สึกว่าเรื่องที่เขาทำคุณให้อภัยไม่ได้นะคะ สักพักเวลาจะเยียวยานะคะ จนคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันหนักอึ้งมากในตอนนี้หรือว่าหนักอึ้งมากในอดีตเนี่ยนะคะ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่เล็กลงได้ในอนาคตก็ได้นะคะ ก็หวังว่าคุณกับคนของคุณนะคะ จะพบเจอเส้นทางที่ ทำให้คุณทั้งคู่นะคะ มีความรู้สึกที่ดีๆขึ้นกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย